ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 8 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกล ตรัสว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรักมั่นคงต่อเจ้าสืบไป และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อพยพบทที่ 15 ข้อ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ทรงนำชนชาติ ซึ่งพระองค์ทรงไถ่ไว้ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ พระองค์ทรงพาเขามาถึงที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยพระเดชานุภาพ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้ และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจกาลอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ ความรักอันมั่นคงของเรานี้ยิ่งใหญ่เกินความคิดและความเข้าใจของมนุษย์ ลูกเอ๋ย อารมณ์และความรู้สึกของเจ้าผันแปรไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ทำให้เจ้าไม่อาจรับเอาความรักอันไม่มีวันแปรเปลี่ยนของเราได้อย่างเต็มที่ ลูกของเราเอ๋ย จงมองไปให้ไกลเกินกว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพื่อที่เจ้าจะมองเห็นเราผู้เฝ้าดูเจ้าอยู่ด้วยสายตาที่เปี่ยมรัก การรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราจะช่วยเสริมกำลังให้แก่เจ้าขณะที่เจ้ารับและตอบสนองต่อความรักของเรา เราเหมือนเดิมทั้งเมื่อวานนี้ วันนี้และตลอดไปเป็นนิจ จงเข้ามารับความรักของเราอยู่ทุกเวลา และความรักของเราก็มีพร้อมให้แก่เจ้าเสมอ อาเมน ก็ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ว่ามีพระองค์เคียงข้าง พระองค์เป็นเพื่อนเธออยู่เสมอ หากเธอท้อใจ หากเธอเสียใจ อยากให้รู้ พระองค์ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากให้รู้ ว่ามีพระองค์